ผมขาวก็มีตั้งเยอะแยะ ให้กูไปหามาจากไหนวะ ถ้าเป็นงี้กูไม่มีเนื้อคู่ก็ได้
มึงต้องมีจา
เอาช่างเถอะไปหาแมปเล่นดีกว่า เออ ใกล้ไปมั้ง
ขอโทษค่ะฮ่าฮ่า ว่าแต่เธอสนใจเข้ากลุ่มเราไหม
สนค่ะ กำลังเหงาพอดีเลย
เดี๋ยวเราดึงเข้ากลุ่มนะ ไอเอ็มทำไรของมันวะ
มึงชายแท้ปะ55
โอ้ยพอได้แล้วไอ้ควย
กำลังร้องเพลงเท่ๆอยู่เลย
เทมากมั้ง
มามวยกับกูไหม
พูดงี้ก็สวยสิครับ
กูทนไม่ไหวละ
หยุดตีกันหยุดตีกันหยุดตีกันหยุดหยุดหยุดตีหยุดตี
เออกูจะดึงเด็กใหม่เข้ามานะ เจอในบุคเฮเว่นน่ารักมาก
ดึงเข้าดิ
มาแนะนำตัวกัน เรามาตาอายุ 14
ผมเอ็มอายุ16
พี่ชื่อพอเพียงอายุ17คนในกลุ่มเรียกเจ้
เฮยตา มึงแล้วไอชิ
เอ๊ะ คนผมขาวนี่นา
เออผมชี้อายุ15
เราชื่ออนาอายุ14
แนะนำตัวกันครบหมดแล้วไปเล่นเกมปะ
หึงไม่เล่นกูขี้เกียจ
โทษไม่เล่นกับเด็กใหม่หน่อยเหรอ
จริง พวกมึงก็รู้เวลาเด็กใหม่เข้ามากูไม่ชอบ
เล่นกับเด็กใหม่หน่อยดิ
กูไม่ชอบเด็ก
อนาทำอะไรให้พี่ชิไม่พอใจหรือเปล่าคะ
อานาไม่ต้องไปแคร์มันหรอก
ไอชีก็เป็นงี้ตลอดฮ่าฮ่า
เล่นอีเวทจอยตามมาเด้อ
2 ชั่วโมงผ่านไป
สนุกมากฮ่าฮ่า
ขอโทษนะ อนาล้มบ่อยมาก
ไม่เป็นไรอาณาตึงแล้ว
พวกเราไม่ซีหรอกฮ่าฮ่า
นี่ก็ดึกแล้วอนาขอไปนอนก่อนนะคะ
ฝันดีจ้า
ฝันดีค่ะ
ฝันดีนะครับ ไอชิไม่คิดจะฝันดีน้องอานาหน่อยหรอ เสือก
ไอชีก็งี้ปากไม่ตรงกับใจ55
ผมไปละ
เราไปนอนกันเถอะเจ
ฮัลโหลค่ะ พี่จะมีอะไรหรือเปล่าคะ
แค่อยากหาคนขาสายเป็นเพื่อนครับ
งั้นอนาวางแล้วนะคะ
เดี๋ยวก่อน
ในบอกไม่ชอบอนาไงคะ
ชอบมากต่างหาก
ค่ะ
ไม่มีไรหรอกสรุปคาสายเป็นเพื่อนพี่ได้ไหมครับ
เออ ได้